สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปแรกก็เจอการที่ฉันตื่นนอนตอนเช้านะคะเออนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกันแล้วก็แต่งตัวว่าวันนี้วันหนึ่งฉันจะทำอะไรบ้างนะคะ เรามาด้วยล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เราล้างหน้าหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อย ก็เช็ดหน้า ทำความสะอาดกันนะคะแล้วก็ถึงจะใส่เซรั่มลงไป เรียบร้อยค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป ต้องมาห้องครัวนะคะ ก็วันนี้ก็จะนะครับเราจะมาข้าว ค่ะก็จะมาทำยำทูน่านะคะวันนี้ก็มีอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ที่หั่นแล้วนะคะก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมนะคะแล้วก็ต้นตะไคร้นะคะมะนาวแล้วก็ปลาตัวเล็กที่เราทอดแล้วนะคะแล้วก็ทูน่านะคะผสมผสมเลยนะคะมาค่ะทุกคนเราจะผสมกันแรกนะคะเราก็จะใส่ทูน่านะคะนี่ทูน่าไปค่ะ ดูว่ากินจะเรา ใส่ทูน่าไป ชิมนะแล้วก็ใส่พริกพริกที่เราเตรียมไว้นะใส่พริกเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะ อืม ที่เราเตรียมไว้นะ ร้อยแล้วเราก็ใส่มะนาว มะนาวมะนาวลูก